สวัสดีครับผมเด็กชายสารัตน์ปนุภาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 นิทานคำกรเรื่องพระอภัยมณีเป็นวรรณคดีเรื่องสำคัญของสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารกวีเอกของไทยซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสุนทรภู่เริ่มแต่งนิทานคำกรเรื่องพระอภัยมณีในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่านตลอดมาทุกยุคทุกสมัยเพราะเนื้อเรื่องมีความตื่นเต้นสนุกสนานตามลักษณะแนวเรื่องผจญภัยนำเสนอเรื่องราวของตัวละครหลายเชื้อชาติหลากเผ่าพันธุ์ในดินแดนแปลกใหม่และมีฉากบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจด้วยจินตนาการอันมหัศจรรย์ของผู้แต่งประกอบด้วยคำคมและคติที่มีคุณค่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุรการคนตรงอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูประจำชั้นนางปานีวัฒนาสุขสวัสดิ์ตัวละครในเรื่องพระอภัยมณี 1พระเจ้าตากแสดงโดยเด็กชายสุเบศเย็นประสิทธิ์ 2สุดสาครแสดงโดยเด็กชายหัสรัชชัวแย้มพร้อมกับม้านิลมังกรแสดงโดยเด็กชายกนภัทรมณีวงศ์ 4นางเงือกแสดงโดยเด็กชายธีรวัฒน์ห่วงพิมล
โหลด test
ตัวเอง สบายดีหรือเปล่าตัวเองอ่ะ เอากระโปรงมาอีกแล้ว
ละครเรื่องพระอภัยมณีตอนที่จะแสดงต่อไปนี้เป็นตอนที่พระอภัยมณีหนีผีเสื้อสมุทร
เอากระโปรงมาอีกแล้ว
6ต้นไม้แสดงโดยเด็กชายสุตนัยปุ่มทองและ
โอ้ยากมากเลยต้นไม้
เด็กชายวรภานินทกุมุ
ยากจริงๆต้นกะเพราด้วย ต้นอะไรนะกระท่อมด้วยนะ ต้นไม้โอ้โหมีการนั่งโอ้โหยากมากยากมากนั่งโอ้ท่านั่งยากมาก
ละครเรื่องพระอภัยมณีตอนที่จะแสดงต่อไปนี้เป็นตอนที่พระอภัยมณี
สายลมพัดสายต้นไม้วะ เด็ดมาตั้งเมื่อวาน
หนีผีเสื้อสมุทรแสดงโดย
เหี่ยวเลย
เด็กชายวิชาหมาดบำรุงแสดงเป็นพระอภัยมณีเด็กชายพงษ์พัฒน์สมานมิตรเป็นสินสมุทรเด็กชายดนุพลเป็นพิธีกร
เด็ดตั้งเมื่อวาน
เด็กชายดาวิกาจันทร์สุวรรณเป็นเด็กหญิงดาวิกาจันทร์สุวรรณเป็นนางยักษ์
สวัสดีครับพบกับผมโดม 46 ถึงผมจะเป็นตลกนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยสอบตกเรื่องหัวใจนะจ๊ะ ฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราจะพาทุกท่านนะฮะไปชมละครกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดี ไม่สิต้องเป็นวรรณคดีฮะถ้าเป็นวรรณคดีที่สงสัยจะแย่เพราะเดือนหนึ่งมีตั้ง30วันคงเป็น30คดี แล้ววันนี้เรามาเสนอในท้องเรื่องพระอภัยมณีกันนะครับ ฮะแล้ววันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยครับพบกับฉากแรกพระอภัยมณี ประธานโทษนะ
ครับ
เมื่อกี้รำเหรอครับ
รำสิครับ
ผมนึกว่าเทศกาลผีตาโขน โอ้
แซวซะหมดเลย ตัวเราพระอภัยชะนอละนอละนอละนอนอเออชะเออเอ้ยมีเมียเป็นยักษ์
ชะชะชะ
เรากลัวยิ่งหนัก
ชะเออเอ้ย
กลัวยักษ์จะกิน
ชะนอนะนอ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 เอ้ย
มีลูกหนึ่งคน
ชะนอนะนอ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 เออชะเออเอ้ย
ชื่อสินสมุทร
ชะชะชะ
ตัวเท่าเข็มหมุด
ชะเออเอ้ยอ่ะเดี๋ยวคนอะไรตัวเท่าเข็มหมุดฮะ
คือที่แรกเกิดมาตัวเท่าเข็มหมุด แต่เดี๋ยวนี้ตัวโตเท่าปันจันแล้ว
อ๋อ
จะขัดที่จะร้อง เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
มีลูกหนึ่งคน
มีลูกหนึ่งคนชะนอละนอละนอนอนอเออชะเออเอ้ยชื่อสินสมุทร
ชะชะชะ
ตัวเท่าเข็มหมุด
ชะเออเอ้ย
น่ารักเสียจริง
ชะนอละนอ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 เอ้ย
อยู่ในธรรมนี้ชะนอละนอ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 เออชะเออเอ้ยมานานหลายปี
ชะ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 
เราอยากจะหนีชะเออเอ้ยก็หนีทุย ชะจนหน้าเฉะแล้วเนี่ย
ขอโทษอะกำลังมัน
ตัวเราเนี่ยพระอภัยแต่เนนไม่ให้อภัย
ทำไมฮะ
ไปขโมยไข่ตุ้มเนน อยู่กับนางยักษ์มาหลายปีมีลูกหนึ่งคนนางยักษ์ก็จับมาขังไว้วันนี้เราจะหนีนางยักษ์เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนนะ สิงห์สมุทร สิงห์สมุทรลูกพ่อ
โอเคละมาปะ อยากให้คือได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ตาอีกข้าวแพง พ่อ เลี้ยงหมดไหมอ่ะ
โหพ่อคิดถึงลูกอะสินั่งก่อนนั่งก่อนลูกโอ้ย สิงห์สมุทรลูกเราลูกรู้จักคุณลุงเขาสิ แหม ลูกน่ารัก
ท่าทางลูกคุณจะเป็นเด็กก้าวร้าวแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงว่าลูกผมก้าวร้าว
เอ้าก็ก้าวที่ไหนร้าวที่นั่น
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
จับไฟเหรอ
อย่าไปทำเขาลูก เด็กกำลังโตไง ลูกผม
โอ้น่ารักน่ารักครับน่ารัก
เนื้อเต็มมือนี่จังเลย
น่ารักดีฮะ
อะไรลูก
เก็บรถให้หนูหน่อย
หนูไปเก็บเองสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
ก็หนูดันไปอ่ะ
พ่อต้องไปเก็บให้หนูอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเก็บให้
ขอบคุณครับ
ทำไมเลี้ยงลูกตามใจอย่างนี้ล่ะฮะ
น่า ลูกผมลูกคนเดียวว่ะอยู่ด้วยกันโอ้ยน่ารักกัน
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวใช่
พ่อรถไปอีกแล้ว
หนูก็ไปเก็บมาสิ
พ่อไปเก็บให้หนูอ่ะ
หนูไปเก็บมา
ไม่เอาอ่ะ
เบาๆเอาลูกอ่ะนี่
ขอบคุณครับ
แม่ พูดนึกขึ้นได้เราจะหนีผีเสื้อสมุทรเสื้อผ้าเสื้อผ่อนยังไม่ได้เก็บเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราฝากลูกเราแป๊บหนึ่งเราจะไปเก็บเสื้อผ้า
อ๋อจะฝากลูก ไปนานๆก็ได้นะฮะ
แป๊บเดียวแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวมา
เก็บรถให้หนูหน่อยนะ
ไปเก็บเองสิ
ไม่เอาให้นาเก็บให้อ่ะ
เอาก็ไปเก็บเองดิ
ไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะ หนูให้นาเก็บให้อ่ะ นาเก็บรถให้หนูหน่อยเอา
ไปเก็บ
หนูนาเก็บให้หนูอ่ะ
บอกให้ไปเก็บ
นาเก็บให้แล้ว
ไปเก็บเก็บ
มาเฟีย
อ้าวสินสมุทรพร้อมหรือยังลูกพ่อเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันเร็ว เป็นไงทิศ ลูกผมเลี้ยงยากไหม
โอ้เลี้ยงง่ายมากเลยฮะไม่ดื้อไม่สนเลยฮะ
เนี่ยแหละลูกผมจะ
เออ
อะไร หนูก็
เก็บรถให้หนูหน่อยอ่ะ
ไปเก็บสิ
พ่อเก็บรถให้อ่ะ
หนูก็ไปเก็บสิ
ไม่เอาหนูให้พ่อเก็บให้หนูให้พ่อเก็บให้อ่ะ
เฮ้ย
กลัวอะไรแล้วลูกไปอยากกลัวเลยไปดีกว่าเรารีบไปเหอะเดี๋ยวแม่เจ้ามาเราหนีไม่ทันไปลุก ลุกลุกลุก ไป
พ่อ
อะไร
โอม
ถ้าพ่ออุ้มลูกพ่อไม่หักสองท่อนเลยเหรอ
ไม่เอาหนูจะให้พ่ออุ้มอ่ะ
เดินไปด้วยกัน
หนูจะให้พ่ออุ้มหนูจะให้พ่ออุ้ม
เฮ้ย
ไปลุกลุกลุกไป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 เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อลืมไป แม่เจ้าเอาหินปิดปากถ้ำไว้พ่อเป็นมนุษย์ไม่สามารถยกหินออกได้
หนูเป็นลูกยักษ์หนูมีแรง
อ่ะ
นะมาช่วยยกพ่อหน่อย
เอาช่วยอะไรอะ
เอาหนูจะทำอะไรล่ะลูก
จะเอาหัวพ่อทิ่มหิน
ว่าหินจะแตกหัวพ่อไปแหลกหมดเลยลูก อะไรเล่าไม่พ่อลืมไป หลังถ้ำมีทางออกไปเราไปออกหลังถ้ำกัน
พ่อ
อะไร
อุ้มอีก
นะ เดินไปด้วยกัน
พ่ออุ้มหนูอีกนี่
เดินไปด้วยกัน
ไม่เอาหนูอยากให้พ่ออุ้มอีกอะ
เฮ้ย
ถ้าเหมือนจะกลัวอะไรเดี๋ยวเรามาตามลูกก่อน
อ่าฮะฉากต่อไปครับพบกับผีเสื้อสมุทรจ้า
ตัวฉันนี่คือผีเสื้อสมุทร คนที่รักที่สุดคือพระอภัย ตั้งแต่มีความรักเข้ามาในหัวใจทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยฉับไวโดยเฉพาะที่เน ตัวฉันเองมีนามว่า Butterfly Pencil
อะไรอะ Butterfly Pencil
ผีเสื้อดินสอ
เขามีแต่ผีเสื้อสมุทร
โอ้ถ้าผีเสื้อสมุทรก็ต้องเป็น Butterfly Notebook
ทำไมเสียงใหญ่จังอะ
เป็นผู้หญิงเสียงเบส
อ๋อโอ้แล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปสยามพารากอน
อ๋อไปเที่ยว
ไปขโมยของ
อ๋อ อะไรวะ
ล้อเล่น
อ๋อ
ว่าก็ว่าเถอะฉันน่ะชอบมากเลยนะเครื่องชั่งน้ำหนักที่สยามพารากอน
อ่ะ
มันพูดได้
อ๋อพูดยังไงอะ
ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่ะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า คุณหนัก45 กิโลกรัม
โอ้โหไฮโซมากเลยพูดได้ด้วย
ฉันตัดสินใจขึ้นบ้าง
อ่าฮะ
ขึ้นปุ๊บหยอดเหรียญปั๊บแล้วก็มีเสียงพูดว่า ทำไมไม่ขึ้นทีละคนล่ะคะ
โอ้แล้วเครื่องไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันทุบทิ้งไปแล้ว
โอ้โห โหดร้ายอ่ะแล้วซื้ออะไรมามั่งเนี่ย
ซื้อมาหมดเลยเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าของกิน
โอ้โหเยอะแยะเลยซื้อมาให้ใครล่ะน่ะ
พี่อภัยกับสินสมุทร
อ๋อพี่อภัยกับสิน ฮะ เขาจะรู้ไหมเนี่ย
อะ ป้องอีกทาง
เออลืมเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้วอ่ะ
ว่าไงนะ
อ๋อผมกำลังบ่นอยู่ว่าพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วไม่ ฉันต้องไปตามเขากลับมา จะตามหา ไม่ว่าเธออยู่ไหน จะตามไป ให้ได้เธอคืนมา จะตามหา ถึงแม้จะไกลสุดฟ้า จะไขว่คว้า เธอ มา แนบกาย
โอ้และแล้วผีเสื้อสมุทรก็ออกไปตามหาพระอภัยมณีเรามาดูกันซิว่าเขาจะตามหาเจอหรือเปล่าฮะ
เร็วนี่ลูกเร็วขาวเดี๋ยวหนีไม่ทันแล้วไปเร็วลูกเร็วเร็ว แม่เจ้าจะมาแล้วลูกเร็วเด้
ว้าพักก่อนหมดเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรแล้วลูก ว้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลูก ไปเถอะยกแม่เจ้ามา
พี่อภัย
ด้านไงแม่เจ้า
ไปไหนเนี่ยพ่อ
ขึ้นบนเกาะลูกไปไปไป นี่นี่นี่
พี่อภัยสินสมุทร
เจ้ากลับไปเถอะอาเฮออาเฮออาเฮอ
เดี๋ยว เสียงอะไรฮะ
เสียงแอคโคครับ อยู่บนเกาะเสียงมันก้อง
อ๋อ
เจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกอาหอกอาหอกอาหอก
แต่ข้ารักพี่พี่ต้องกลับไปกับข้าด้วยอาหุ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 ย
แม่ไม่ต้องห่วงแม่กลับไปเถอะแม่อาแห่อาแห่อาแห่
เมื่อไหร่จะเคลียร์กันเสร็จสักทีอาฮีอาฮี
เฮ้ย มายุ่งอะไรกับของผมเล่า
จะไปรู้เหรอ
เฮ้ยนางยักษ์มาเราจะทำยังไงดี
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมอ่านในหนังสือมามันต้องเอาปี่เป่าให้ตาย
มีปีเป่าให้ตาย
มีปี่เปล่า
อยู่นี่
ฮะนี่มันคลุย
ภาคนี้เขาใช้คุย
อ๋อเอาเป่าดิ
เดี๋ยวตาย
โอ้
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันต้นเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อน มาพี่น้อง
อะไรเนี่ยคุณเขาเป่าให้ตายไม่ได้เป่าให้เต้น
ข้าเป่าไม่เป็น
โอ้มีปี่ไหมเนี่ย
ปี อยู่นี่
แล้วทำไมไม่เป่าอ่ะ
เป่าไม่เป็น
อ้าว
หนูเป่าเป็น
รู้เป่าเป็น
ครับ
ปีนี้เป่าไงลูก
ปิดให้หมดทุกรู
ปิดทุกรู
ครับ
แล้วรูหนีเรือไว้ทำไม
เอาให้แอบดู
เป่าให้แม่เจ้าตายเต้
แอนมาเถอะ I am sorry จักรจี้หัวใจ
ลูกศิษย์สมุทร พี่อภัย ยังไงข้าก็จะรักพี่ เห็นได้ Will always love you. I will always love you.
And I will always love you. And I
ขอจบความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พวกเราทีมงานสี่ซ่าพาเพลิน
ตายจ้า
ขอขอบคุณครับ
ทีมที่3จบ